สวัสดีทุกคน พอดีวันนี้จะพามาเที่ยวงานวัดนะ งานวัดของจริง เดี๋ยวไปดูกัน
มาเรียนทางใจไว้ทันทองครับ โดยศักยภาพของศิลปะศิลปินทีมงานการแสดงฉากนี้ขอจะเวิร์สมเกียรติกับประดับแฟนที่เคารพมาพบและสัมผัสกับพระเอกคุณงามรำสวยอีกหนึ่งท่านนี่คือศิลปินดีมีคุณภาพครับบทบาทการแสดงของพระเอกชีบาพร้อมด้วยนางเอกก็ได้นางร้ายก็ดีน้องปีใหม่ กมลวัน ติดตามไปด้วยนางเอกน้องอ้อมสุดารัตน์เพ็งพรหมวันนี้ศิลปินของเราเต็มทีมงานครับออกทีละ4 ตัว 5 ตัว
ของสายสะพาย แกยังไม่ได้หยุดเลย
กราบรับใช้บรรดาพี่รักแฟนที่เคารพผู้ชมที่รักทุกท่าน ฝากไว้ด้วย
สูงอยู่พอสมควร นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้คะแนนอะไรนะครับก็อย่าเสียอกเสียใจนะครับเดี๋ยวยังมีรางวัลปลอบใจมีลอตเตอรี่มอบให้ทุกคนนะครับ พลากำลังแจกอยู่ ถ่ายรูปมาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่ง ไปไหนตรงนี้ หันหน้าไปทางนู้น ไปนู้น
เวทีตีกันเวอร์ นี่คือเวทีประกวดนะครับ
อย่าเซ
ส่วนอันนั้นเวทีลิเก โอ้ยบันเทิงละพ่อคุณ เสียงตีกันเวอร์มาก
นิรันดร์ พี่เข้าใจ เอาเธอเป็นกุลสตรีไทยก็ต้องตื่นขึ้นมาในทำงานบ้านงานเรือน ก็เหนื่อยเป็นธรรมดาจ้ะ
จุดถ่ายภาพไปถ่ายไหม
นะโยมนะทำบุญให้อธิษฐาน
เสียงตีกันเวอร์มาก
นะตั้งความก็ให้ตั้งความปรารถนาเด้อ
เมื่อกี้คือ2 เวที อันนี้คือเวทีพระอีกหนึ่งเวทีนะคะ
นะเชิญเลยจ้านั่นแหละจ้าอธิษฐานเอาซะก่อนนะโยมนะเชิญเลยจ้า ใครไปใครก็เสียบใครมาใครก็เสียบโยมไม่สับไม่เสียบ
มาทำบุญ แล้วก็เจอเวทีนี้อีกหนึ่งเวที
จะเสียเปรียบในการทำบุญนะจ๊ะสาธุเอาเชิญเลยจ้า นะอธิษฐานซะก่อนเด้อ
มาทำไมหวังจะได้วิวา พี่เป็นคนบ้านนอก รอใครก็ไม่เป็นพอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสักนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้มีชาวนา โห มะนาวฟังไว้เถิดเบาแม่แก้วสาริกา เรือนหอนับสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดา ท่านมาจะมาวิวาสุข ครับผมนะส่งข่าวด้วยแล้วกัน
รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วกันนะครับ อีก 2 ผลงานเพลงนะครับ ผมเราจะจับรางวัลใหญ่นะครับมีทองนะครับ
ทุกคนคือแบบ Big Mountain มาก
จากร้านเพชรประงามนะครับผม
3เวที 4 เวทีลำโพงตีกันเวอร์มาก
ช่วงนี้นะครับเหมากันมานะครับนาย
แต่ก็สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ
สีทานนะครับคำสีทานนะครับผม เสียเชียนนะครับผมแล้วก็คุณเปรี้ยวนะครับเหมากันมานะครับผมจัดไปสามชาติแล้วกันนะครับ
ช่วงนี้ มาซิตี้ไรอัน หุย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  ก่อนเราคือ เก็บดอกไม้ร่วงต้น